อ๋อไม่ได้เป็นการเคลียร์ค่ะ คือขวัญกับเอ่อน้องเขาน้องน่ารักกับขวัญอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะเนอะแล้ววันนั้นน้องเขาก็ส่ง ไลน์ congratulation มาให้ขวัญเพราะว่าเป็นวันที่ขวัญรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็น่ารักแล้วก็ขวัญก็ขอบคุณน้องแล้วก็คุยกันภาษาเพื่อนผู้หญิงอะค่ะอ๋อไม่ทราบค่ะขวัญไม่ทราบเลยค่ะ ก็พอขวัญเห็นรูปว่าเอ่อเห็นเหมือนกับเขารู้จักกันอะไรเงี้ยขวัญก็เลยถามว่าเอาน้องรู้จักกันเหรอแค่นั้นเองค่ะ หลังจากที่น้องเขาพูดแสดงความยินดีวันรับปริญญา โอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะ คืออย่าอย่าอืมอย่าอย่าอย่าเล่นข่าวนี้กับน้องเลยเพราะน้องก็เป็นผู้หญิงอะเนาะไม่ดีหรอกอ๋อก็ถามค่ะ ก็ถามตอนภาษาเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะไม่ไม่ได้ไม่มีอะไร ไม่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้มีไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเลยคือโดยส่วนตัวน้องน่ารัก แล้วก็ดีกันนะคะไม่ได้มีปัญหากันก็ก็ก็ตกใจใช่เพราะว่าเราก็เหมือนเพิ่งเจอกับน้องเพิ่งถ่ายรูปเล่นกันวันนั้นไอจีทั้งหน้าแทบจะมีแต่ขวัญกับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นกันก็ไม่ค่ะไม่ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะ